สวัสดีครับ สวัสดีทักทายท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้มาดึกอีกแล้วครับ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าทุ่มเศษๆเกือบหกทุ่มแล้วนะครับ ถ้าเลยหกทุ่มของวันนี้ไปก็จะนับเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด แล้วนะครับ ก็มาสวัสดีมาทักทายท่านผู้ชมมาดึกตามเคยครับ ท่านใดที่ยังไม่นอนก็มาพูดมาคุยกันมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เป็นเพื่อนกันรอบดึกๆอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ พรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด กรมอุตุนิยมวิทยาได้บอกว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของฤดูหนาว วันแรกฤดูหนาวของประเทศไทยวันแรกพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ก็เป็นฤดูหนาวที่แปลกประหลาดครับวันแรก เพราะอะไรครับ เพราะวันเมื่อวานนี้กับวันนี้ฝนยังตกอยู่เลย ก็ไม่ทราบว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ แต่ก็พรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคมก็จะนับเป็นวันแรกของฤดูหนาวแล้ว เออ ถ้าพรุ่งนี้มีฝนตกด้วย แล้วก็เป็นวันแรกของฤดูหนาวด้วย ปีนี้จะเป็นปีที่แปลกประหลาด เพราะว่าวันแรกของฤดูหนาวก็มีฝนตกครับ เพราะว่าช่วงนี้ประเทศไทยของเราได้รับอิทธิพลจากพายุนะครับ พายุไม่เข้าไทย แต่ถึงเวียดนาม แต่จะส่งผลให้หลายจังหวัดมีฝนตกนะครับ ตกแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อวานนี้ วันนี้ก็ตกนะครับ ทีนี้พรุ่งนี้เป็นวันแรกของฤดูหนาวปีนี้ ถ้ามีฝนตกด้วยก็จะเป็นเรื่องแปลกประหลาดจริงๆ แต่อย่างไรก็ตาม สองวันมานี้ก็หนาวมาก คือ ยี่สิบเจ็ด เมื่อวานกับ ยี่สิบแปด วันนี้มีฝนตก แล้วก็อากาศเย็นด้วย หนาวด้วยนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกเจ็ด พรุ่งนี้เริ่มวันแรกฤดูหนาว ซึ่งฤดูหนาวจะไปสิ้นสุดปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ และเขาบอกว่ากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าปีนี้จะเป็นปีที่หนาวมาก โดยเฉพาะในช่วงธันวาคมไปจนถึงปลายมกราประมาณนี้จะเป็นช่วงที่หนาวมากๆเลยนะครับ เอาละครับ รับมือความหนาวไว้นะครับ เพราะว่าฤดูหนาวก็จะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บ โรคระบบทางเดินหายใจ โรคไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ ถ้ามีโรคแทรกซ้อนอาจจะเป็นโรคปอดบวม ปอดอักเสบอันตราย โดยเฉพาะผู้สูงอายุก็ดูแลตนเองนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนอนห่มผ้า ใส่เสื้อผ้าหนาๆ แล้วก็ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงด้วย รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ ก็จะป้องกันโรคระบบทางเดินหายใจ อีกกลุ่มที่เสี่ยงที่จะป่วยเป็นเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจ ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีโรคแทรกซ้อนอันตรายก็ปอดบวม ปอดอักเสบได้ คือกลุ่มเด็กเล็กครับ เด็กตัวเล็กๆ อากาศหนาวก็ระมัดระวัง คุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลบุตรหลานที่เป็นกลุ่มเด็กเล็กให้ดีนะครับ ในช่วงฤดูหนาว ซึ่งตามข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยา เขาก็บอกว่าฤดูหนาวปีนี้จะเป็นปีที่หนาวจัดมากครับ เอาละครับ มาพูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่อเลยเมื่อกี้พูดว่าฤดูหนาวนี่ มีโรคระบบทางเดินหายใจ แต่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ในยุคปัจจุบันที่ยังเป็นปัญหามากก็คือ โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเขาเรียกชื่อโรคว่า เอ็น ซี ดี เอ็น ซี ดี เนี่ยจริงๆไม่ใช่ชื่อโรคนะ เอ็น ซี ดี เนี่ยมันเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเอายกตัวอย่างชื่อโรคกันแล้วกันเบาหวานความดันสูงโรคไตเสื่อมโรคหัวใจหลอดเลือดไขมันในเลือดอะไรก็ว่ากันไป กลุ่มโรคเหล่านี้พอมีผู้ป่วยมากขึ้นมากขึ้นนี่ในแต่ละปีนี่ผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีคนเก่าป่วยแล้วป่วยเลยนะความดันนี่เบาหวานนี่ คนเก่าที่เคยเป็นแล้วปีนี้ปีหน้าก็ยังเป็นต่อนะเพราะว่าเบาหวานความดันมันต้องรักษาตลอดชีวิตกินยาตลอดชีวิตก็ว่ากันไปนะ ทีนี้ปีหน้ากลุ่มที่ยังไม่ป่วยก็มีป่วยเพิ่มขึ้นมาอีกนี่แหละครับทำให้ คนที่ป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยเบาหวานความดัน หากมีโรคแทรกก็ไตเสื่อมด้วยฟอกเลือดกันไปว่ากันไป อันนี้เป็นปัญหาสาธารณสุขที่ประเทศไทยจะต้องใช้งบประมาณแต่ละปีค่อนข้างมากมาย ในการให้บริการรักษาพยาบาล เป็นค่าอยู่ค่ายาค่าบริการทางการแพทย์ต่างๆมากมายเลยนะครับ นี่แหละทำอย่างไรประเทศไทยของเรา ในแต่ละปีคนที่ยังไม่ป่วยเนี่ยทำอย่างไรจึงจะไม่ป่วย หรือป่วยน้อยๆอย่าป่วยมาก กระทรวงสาธารณสุขเขาก็เลยหากลไกใช้อสม เขาบอกว่า เอ็น ซี ดี จะดีได้ด้วยกลไกอสมกระทรวงสาธารณสุขจะมีการอบรมพี่น้องอสมนะครับใครที่เป็นอสมฟังอยู่จะมีการอบรม หลักสูตรเกี่ยวกับโรค เอ็น ซี ดี นี่แหละหรือว่าโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังนี่แหละให้อสมมีความรู้ความเข้าใจ เสร็จแล้วก็คัดกรองเป็นแยกคนเป็นว่าคนไหนป่วย คนไหนเสี่ยงคนป่วยก็แนะนำไป หาคุณหมอรพสตคัดกรองซ้ำ ถ้าป่วยจริงก็ส่งต่อโรงพยาบาลให้คุณหมอวินิจฉัยและรักษาต่อไปถ้าคนที่ยังไม่ป่วยเป็นกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยง จะมีกิจกรรมที่อสมร่วมกับคุณหมอรพสต ไปให้ความรู้ให้คำแนะนำในด้านการอยู่การกินการออกกำลังกายทำยังไงจึงจะไม่ป่วยเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเบาหวานความดันโลหิตสูงนะทำยังไงถึงจะไม่เป็นไตเสื่อมไตวาย ทำยังไงถึงจะไม่เป็นไขมันในหลอดเลือดโรคหัวใจ อะไรต่างๆนะครับก็ จะมีการดำเนินการกัน ไวๆนี่แหละครับ กระทรวงสาธารณสุขกำลัง รณรงค์อย่างหนักที่จะ ให้ผู้ป่วยรายใหม่ไม่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี ส่วน ผู้ป่วยรายเก่าก็ดูแลรักษากันไป ถ้าผู้ป่วยรายใหม่ในแต่ละปีไม่เพิ่มขึ้นไม่เพิ่มขึ้น มันก็จะทำให้ส่งผลดีต่อคนในชุมชน คนในชุมชนในหมู่บ้านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ก็เอาเวลาไปทำมาหากินไปประกอบอาชีพ เศรษฐกิจก็จะดีตามไปด้วยนะครับ ก็กระทรวงสาธารณสุขกำลังรณรงค์ ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เอ็น ซี ดี จะดีได้ด้วยกลไกอสมอันนี้กระทรวงสาธารณสุขกำลังรณรงค์ตัวนี้ พี่น้องอสมฟังอยู่ก็ อีกไม่นานนะครับ ช่วง ปลายปีหกเจ็ดต้นปีหกแปดก็จะเริ่มมีการอบรมอสม และให้อสมไปดำเนินการร่วมกับคุณหมอรพสตเพื่อ ยับยั้งป้องกันให้โรคไม่เรื้อรังต่างๆให้ปัญหาสาธารณสุขเหล่านี้ลดลงนะครับเพื่อประโยชน์คนมีสุขภาพดีและเพื่อประโยชน์เศรษฐกิจภาพรวมของประเทศงบประมาณจะได้ไม่ถูกใช้ในการรักษามากไปเพราะ ในแต่ละปีสิ้นเปลืองงบประมาณค่าอยู่ค่ายาค่าบริการทางการแพทย์กลุ่มป่วยไม่เรื้อรังเนี่ยมากพอสมควรนะครับ ในด้าน การแจกเงินหมื่นทีนี้ มีพี่น้องประชาชนหลายท่านรอจนเซ็งแล้วคือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้เมื่อไหร่จะได้ตรวจผลและเมื่อไหร่จะได้เงินหมื่นกับเขาสักทีรอนานในขณะเดียวกันก็มีหลายท่านที่ ไม่ได้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐ เพราะไม่มีโทรศัพท์หรือบางคนมีโทรศัพท์อยู่แต่ไม่ได้ลง เออแล้วจะได้เงินหมื่นกับเขาหรือเปล่าเนี่ย ในอีกกลุ่มคนที่ไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์บัตรคนจนคนที่ไม่ใช่ผู้พิการและไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐทางโทรศัพท์ไว้ก่อนนี่กลุ่มนี้ยังยังไม่รู้ว่าตัวเองจะได้เงินหรือเปล่า และไม่แน่ใจว่ารัฐบาลจะแจกหรือเปล่าหนึ่งแสนบาทหนึ่งหมื่นบาทขออภัยครับไม่ใช่หนึ่งแสน ถึงแม้ว่ากลุ่มลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐไว้แล้วก็ตามก็ยังไม่แน่ใจว่ารัฐบาลจะแจก หมื่นต่อหรือเปล่า ทำไมเงียบไปทำนองนี้นะครับ ก็ข่าวเขาก็มีการออกข่าวออกสื่อกันแทบทุกวันในสัปดาห์ที่ผ่านมาสรุปนะครับเราจะสรุปตามข่าวทางสื่อให้ฟังว่า รัฐบาลจะแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแน่นอน แต่ว่า ขั้นตอนต่อไปนั้น เขาจะมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจกันก่อน พอมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วจึงจะแจ้งวันให้ทราบว่าผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้วนั้นจะประกาศผลวันไหนจะตรวจผลได้เมื่อไหร่ก็จะทราบว่าท่านได้เงินหมื่นหรือไม่ได้เงินหมื่นต่อไปนะครับ พอทราบว่าท่านได้หรือไม่ได้เพราะว่าถ้าลงทะเบียนผ่านก็จะได้ถ้าลงทะเบียนไม่ผ่านก็อุทธรณ์กันไป จากนั้นรัฐบาลก็จะบอกเองว่าจะได้เงินวันไหนช่วงไหนต่อไปเขาจะประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจกันก่อนนะครับได้แน่นอนครับเสร็จแล้ว ในกลุ่มที่ยังไม่ลงทะเบียนเขาประชุมกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจกันก่อนเขาก็จะประกาศให้ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนในกลุ่มที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นผ่านแอปทางรัฐมาก่อน ก็รอลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนนะครับซึ่งใครลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน ก็ดีหรือใครลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้วก็ดีถ้าลงทะเบียนแล้วประกาศผลแล้วปรากฏว่าท่านเป็นผู้ได้รับสิทธิ์เงินหมื่นนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอก ท่านได้เงินหมื่นถึงมือทุกท่านแน่นอน นะครับ และก็เขาจะมีการดำเนินการอย่างแน่นอนแต่รายละเอียดต่างๆนั้น รัฐบาลจะแถลงออกมาหลังมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจกันก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่อง ชาวนาไร่ละพัน ขณะนี้ยัง ไม่แน่ใจว่า รัฐบาลจะแจกชาวนาไร่ละพันหรือเปล่าเพื่อช่วย นะครับเพราะยังไม่มีความชัดเจน ล่าสุดก็มีข่าวทางสื่อบอกว่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า กระทรวงเกษตรได้หารือกับพรรคร่วมรัฐบาลแล้วปรากฏว่าจะเดินหน้าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งต่อ แต่ไร่ละพันเนี่ยก็บอกว่ายังไม่ทิ้งแต่จะหยิบยกมาช่วยชาวนาเมื่อราคาข้าวตกต่ำ ทีนี้ก่อนที่จะมีการช่วยชาวนานั้นไม่ว่าจะเป็นมาตรการอะไรเขาก็จะต้องมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติก่อน ซึ่งคณะกรรมการบริหารจัดการข้าวแห่งชาติจะมีการประชุมกันเขาบอกว่าประมาณต้นต้นเดือน พฤศจิกายนนี้ ก็ไม่แน่ใจว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเสนอไร่ละพันเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ นโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติให้พิจารณาหรือเปล่า เพราะว่า ก่อนที่รัฐบาลจะช่วยคณะกรรมการบริหารจัดการข้าวแห่งชาตินี้ คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวแห่งชาตินี้พิจารณาก่อนหากเห็นชอบรัฐบาลจึงจะช่วยนะครับเพราะมันจะต้องผ่านขั้นตอนการประชุม ชื่อย่อก็คือคณะกรรมการนบขในประชุมก่อนเสร็จแล้วถ้าเห็นชอบเรื่องใดจึงจะมีการ ผลักดันหรือว่าชงเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้รัฐบาลอนุมัติต่อไปและช่วยเหลือต่อไป ก็ไม่แน่ใจว่ากระทรวงเกษตรจะเสนอมาตรการช่วยไร่ละพันเข้าที่ประชุมนบขหรือว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติหรือเปล่าก็จะต้องรอฟัง ข่าว จนถึงเขาประชุมคณะกรรมการนบขเสร็จจึงจะทราบว่า ชงหรือไม่ชงไร่ละพันเข้าที่ประชุมนบข ถ้าชง เรื่องเข้าที่ประชุมนบขไร่ละพันจึงจะมีนะครับช่วยชาวนาถ้ายังไม่ชงก็คือยังไม่มี แต่ว่ารัฐบาลบอกว่ายังไม่ทิ้ง โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรก็บอกว่า รัฐบาลยังไม่ได้ทิ้งไร่ละพันแต่จะหยิบมาช่วยเมื่อ ราคาข้าวตกต่ำ นะครับก็ว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่อง บัตรคนจนจะมีการลงทะเบียนใหม่ปีหกแปดนะครับ เราย้อนหลังไปดูการลงทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคนไม่ได้รับสิทธิ์มากมายลงทะเบียนไปแล้วไม่ได้รับสิทธิ์เพราะไม่เข้าเกณฑ์ ลงทะเบียนแล้วไม่ได้ถูกตรวจสอบคุณสมบัติว่ามีสิทธิ์จะได้ รับ สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐหรือสิทธิ์สิทธิ์บัตรคนจนหรือเปล่าเพราะลงทะเบียนแล้วข้อมูลการลงทะเบียนไม่ครบถ้วน คือลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นั่นแหละ นะครับ การลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นี่ก็คือลงทะเบียนไม่ถูกต้องบ้าง คือ ยกตัวอย่าง เป็นคนจดทะเบียนสมรสกันแต่ว่าแยกทางกันทำนองนี้ แล้วคนจดทะเบียนสมรสเนี่ยเขาต้องให้ลงทะเบียนแบบ มีครอบครัว ทีนี้พอลงทะเบียนแบบมีครอบครัวมันต้องเอาข้อมูลคู่สมรสมากรอกลงด้วยมันหาข้อมูลไม่ได้ก็เป็นการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์พอลงทะเบียนไม่สมบูรณ์กลุ่มนี้ไม่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเฉยๆเลยเพราะคนที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ระบบเขาจะไม่เอาไปตรวจสอบสิทธิ์ว่าได้รับสิทธิ์หรือเปล่า ก็อยู่ในฐานะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ อีกบางคนนะครับ ข้อมูลตามทะเบียนราษฎร์ไม่สมบูรณ์อะไรก็แล้วแต่ไม่ได้แก้ไขลงทะเบียนไปแล้วก็ไม่ได้รับการเอารายชื่อเหล่านั้นไปคัดกรองว่า เข้าคุณสมบัติได้สิทธิ์บัตรคนจนหรือไม่ได้ก็ลงทะเบียนไปเฉยๆอย่างนี้ก็มีมีมีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ทำให้ไม่ได้รับสิทธิ์ นี่แหละปัญหาเหล่านี้จะเกิดขึ้นอีกไหมในปีหกแปดนะครับ ในขณะเดียวกัน บางคนลงทะเบียนได้ลงทะเบียนเสร็จ แต่พอเขาเอาไปคัดกรองแล้วก็เจอปัญหาไม่ได้รับสิทธิ์ ด้านอื่นๆนี่ปรากฏว่าเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับสิทธิ์บัตรคนจนทั้งนั้น แต่มีเรื่องหนึ่งคือเคยทำบัตรเครดิตไว้แล้วนานแล้วด้วย แล้วทีนี้ทำบัตรเครดิตแล้ว ชำระหนี้เขาไม่หมดชำระหนี้บัตรเครดิตไม่หมด แต่ว่าบริษัทบัตรเครดิตก็ไม่ได้ติดตามทวงหนี้แล้วตอนนี้ก็เลิกเลิกทวงแล้ว แต่ว่าพอเขาตรวจสอบปุ๊บนี่มันจะพบว่า บุคคลคนนี้มีบัตรเครดิต ทีนี้คนที่มีบัตรเครดิตมันจะเข้าเกณฑ์ไม่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละครับบางคนทำบัตรเครดิตมาสิบกว่าปีที่แล้ว แต่ว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยชำระหนี้เขาไม่หมดทำนองนี้ แต่ว่าบริษัทที่ ที่ ให้บัตรเครดิตเข้ามานั่นก็เลิกทวงหนี้แล้วไม่ได้ติดตามเอาไปแล้วเพราะเขา หมดอายุความหรือยังไงไม่ทราบไม่ทวง แต่ด้วยการเคยทำบัตรเครดิตมันจึงจะมีมันจะมีข้อมูลของเราอยู่ในนั้นว่าเป็นเป็นผู้มีบัตรเครดิต ทีนี้ใครเป็นผู้มีบัตรเครดิตเนี่ยมัน แม้ว่าคุณสมบัติอื่นๆจะได้รับสิทธิ์บัตรคนจนทั้งนั้น แต่ว่าติดตรงที่มีบัตรเครดิต ยังติดอยู่ข้อมูลมันเจอหาระบบ เอ ไอ มันค้นหาเจอว่าเรามีบัตรเครดิตก็ทำให้ขาดคุณสมบัติไปไม่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ปัญหาอย่างนี้ก็มีมากมายนะครับ ทีนี้บางคนอาจจะใช้หนี้หมดแล้วหรือยังไม่ทราบ เคยทำบัตรเครดิต เคยทำนะครับ เคยทำเนี่ยคุณสมบัติข้ออื่นได้หมดเลยจะได้สิทธิ์บัตรคนจนอยู่แล้วแต่ เอ ไอ ระบบมันตรวจสอบไปเจอว่ามีบัตรเครดิตก็ไม่ได้อย่างนี้ คือปัญหา ในช่วงที่ผ่านมาเมื่อปีหกห้านะครับ ก็ทำให้ ปัจจุบันนะครับในปัจจุบันนี่ จริงๆแล้วเขาควรได้รับสิทธิ์บัตรคนจนและใช้สิทธิ์ไปแล้ว ตั้งแต่คราวที่ลงทะเบียนปีหกห้านั่นแหละ แต่ด้วยเหตุต่างๆหลายประเด็นทำให้คนจนจริงๆนี่ ไม่ได้รับสิทธิ์มากมายเพราะลงทะเบียนแล้วมันไม่สมบูรณ์เขาไม่ตรวจสอบสิทธิ์ให้ มีบัตรเครดิต ที่เลิกใช้ไปนานแล้ว แต่มันยังติดชื่ออยู่ก็ทำให้ไม่ได้ทำนองนี้ก็มีปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเวลาเขาลงทะเบียนครั้งหน้านี่ปีสองห้าหกแปดนี่ เวลาคนลงไปแล้วเคยเจอปัญหาเดิมนี่ปัญหาเดิมมันจะกลับมาเจออีกหรือเปล่า คือลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นี่ แล้วไม่ถูกตรวจสอบสิทธิ์ว่าได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือเปล่ามันจะยังมีอีกไหม บางคนเนี่ยมีเขาบอกว่ามีทะเบียนมีมีปัญหาอยู่ที่ข้อมูลทะเบียนราษฎร์ ลงไปแล้วมันไม่สมบูรณ์เขาก็ไม่ตรวจสอบสิทธิ์ให้ว่าได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือเปล่า ตรวจสอบสิทธิ์เข้าไปมันก็บอกเฉพาะว่าให้ไปแก้ไขที่ทะเบียนราษฎร์ สำนักงานทะเบียน ที่เขตหรืออำเภอถ้าเป็นชาวกทมก็ให้ไปติดต่อที่เขตทำนองนี้ถ้าเป็นชาวต่างจังหวัดก็ให้ไปติดต่อทะเบียนราษฎร์ที่อำเภอก็ว่ากันไปมันก็อยู่อย่างนั้นข้อมูลมันโชว์ขึ้นมาแบบนี้ บางคนก็ลำบากนักยุ่งยากนักก็ไม่ไปแก้ไขเอาเสร็จแล้วก็ไม่ได้ถูกตรวจสอบสิทธิ์ว่าได้รับสิทธิ์หรือเปล่าเพราะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ นี่แหละครับคนที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์มากมายหลายล้านคน ที่แม้จะลงทะเบียนไปแล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์เมื่อปีหกห้าเพราะเหตุ การลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ นอกจากนั้น ยังมีปัญหาเรื่องไปตามเอกสารต่างๆมากมาย นะครับ เช่น จดทะเบียน กับคู่สมรสทำนองนี้แต่ว่าคู่สมรสเสียชีวิตทำนองนี้ มันมันมีปัญหาเรื่องมีทะเบียนสมรสอยู่ ทีนี้เขาให้ไปหาใบมรณบัตรของ คู่สมรสที่เสียชีวิตมาอ้างบางคนก็ไปหามันไปหามาไม่ได้ พอไปหามาไม่ได้จนแล้วจนหมดเขตการลงทะเบียนก็จบไปเฉยลงทะเบียนไปแล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับการตรวจสอบว่า จะได้รับสิทธิ์หรือไม่ทำนองนี้โอ้ปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ นอกจากนั้นก็มีการลงผิดลงถูกอีกคือแบบไหนจะต้องลงแบบคนโสด แบบไหนจะต้องลงแบบ มีครอบครัวโอ้วุ่นวายเหมือนกันนะ กว่าจะได้ ใช้สิทธิ์บัตรคนจน ก็ยากอยู่ในกลุ่มคนที่มีปัญหา ส่วนคนไม่มีปัญหาก็ดูมันง่ายครับลงแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ง่ายตรวจผลออกมาก็ได้รับสิทธิ์นะครับแต่บางคนนี่ก็ยาก ยากจนไม่ไปแก้ไขเอาแล้วก็ไม่ได้เลยนี่ก็คือปัญหาเดิมเมื่อปีหกห้าอันนี้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ในฐานะเราที่เราติดตามข่าวและนำมาเล่าทาง YouTube ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนี่ยก็รู้อยู่ปัญหานะครับ ปัญหาต่อไป สำหรับคนได้รับสิทธิ์ทีนี้ พอได้รับสิทธิ์แล้วเขาให้ไปยืนยันตัวตน มีบางคนยังไม่ไปยืนยันตัวตนจนถึงทุกวันนี้ยังมีนะ นะครับ คือลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์แล้ว แต่ว่า ถ้า จะได้ใช้สิทธิ์ต้องไปยืนยันตัวตนก่อน นำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันตัวตนแล้วจะได้รหัสผ่านมาก็เอาไปใช้กับร้านค้าบางคนยังไม่ไปยืนยันตัวตนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควร อีกประเด็น เกี่ยวกับเรื่องการแจกเป็นเงินสด ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนในส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของสิทธิ์ที่นำบัตรประจำตัวประชาชนไปใช้กับร้านค้า ก็ไม่ได้เป็นเงินสดก็เอาบัตรไปแลกซื้อสินค้าไปรูด หรือไปเข้าแอปถุงเงินของร้านค้าก็ว่ากันไปก็สแกนกันไปก็ได้สินค้ามาใช้ร้านค้าก็ได้เงินไปเราก็ได้สินค้ามาใช้สำหรับคนได้รับสิทธิ์บัตรคนจน แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาและอุปสรรคมาตลอดก็คือ ถ้ายามใดที่รัฐบาลเขาจะมีการแจกเป็นเงินสด นี่แหละ ไอ้บัตรประชาชนนี่ มันเอาไปกดบัตรที่ตู้ เอ ที เอ็ม กดเอาเงินสดไม่ได้ เวลาแจกเป็นเงินสดเนี่ยบัตรคนจนเขาก็เลยให้ ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเนี่ย ต้องเปิดบัญชีธนาคารและ ผูกเลขที่บัญชีธนาคารพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักเขาเรียกว่า ผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเนี่ยถ้ารัฐบาลเขาจะมีอะไรที่จะแจกเป็นเงินสดให้เนี่ยเขาจะต้องโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชนสิบสามหลัก ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้น ก็คือ บางคนเนี่ยก็ใช้บัญชี ที่ บัญชีธนาคารนั้นไม่ค่อยได้ใช้เป็นประจำ บัญชีนั้นไม่ค่อยได้ใช้เป็นประจำพอบัญชีนั้นไม่ค่อยได้ใช้เป็นประจำนำบัญชีนั้นไปผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลัก พอนำบัญชีนั้นไปผูก เลขประชาชนสิบสามหลักก็ถือว่าตนเอง มีบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักเอาไว้แล้ว แต่ทีนี้เนื่องจากบัญชีนั้นไม่ค่อยได้ใช้เป็นประจำปล่อยวางไว้เฉยๆนี่แหละ ฝากเงินเข้าทั้งปีก็ไม่เคยไปฝาก ถอนเงินจากบัญชีนั้นทั้งปีก็ไม่เคยไปถอนมันก็เลยเป็นบัญชีไม่เคลื่อนไหว ถ้าบัญชีไม่เคลื่อนไหวหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยเขาจะล็อกบัญชี ล็อกบัญชี หรือถ้ามีเงินน้อย มีเงินร้อยหนึ่งหรือไม่ถึงร้อยอย่างนี้ ไม่ไปติดต่อธนาคารเลยนาน ปีหนึ่งสองปีผ่านไปบางทีเขาก็ปิดบัญชีเราไปเลย ทีนี้ ก็จะมีหลายคนที่บัญชีโดนล็อกบัญชีไม่เคลื่อนไหว หลายคนได้รับสิทธิ์บัตรคนจนแต่บัญชีไม่เคลื่อนไหวก็ตามที่กล่าวมาหรือบางคนบัญชีโดนปิดไปเลย ก็ไม่รู้ว่าตัวเองโดนปิดบัญชีไปแล้ว ทีนี้พอรัฐบาลเขาจะแจกเป็นเงินสดให้ มันก็จะเกิดปัญหาเวลาเขาโอนเงินแล้วมันโอนไม่เข้าบัญชี เพราะบัญชีพร้อมเพย์ไม่ค่อยได้ใช้มันก็โดนปิดไป หรือบางคนมีบัญชีพร้อมเพย์ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ยังมีเงินเหลืออยู่ในบัญชีนั้นอยู่มันก็เป็นบัญชีไม่เคลื่อนไหว บัญชีไม่เคลื่อนไหวมันก็แปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือบัญชีโดนล็อกนี่แหละครับพอบัญชีโดนล็อกเนี่ยโอนเงินเข้ามามันก็โอนไม่ได้ ยกตัวอย่างที่รัฐบาลแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจที่ผ่านมา มีหลายคน ที่แน่ใจว่าตัวเองมีบัญชีพร้อมเพย์แล้วผูกเลขประชาชนสิบสามหลักแล้วแต่เวลาโอนแล้วมันโอนไม่เข้าเพราะบัญชีไม่เคลื่อนไหว หรือบางคนบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนโดนปิดไปแล้วก็มีนะครับนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งครับ ปัญหาตรงที่อาจจะมีหลายคนที่ บัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลัก บัญชีนั้นไม่ค่อยได้ใช้เป็นบัญชีที่ไม่ได้ใช้เป็นประจำแล้วก็ปล่อยไว้ทิ้งไว้จนบัญชีโดนปิดหรือบางคนบัญชีไม่เคลื่อนไหว พอรัฐบาลจะมีการโอนเงินสดให้ก็เกิดการโอนเงินไม่เข้าอันนี้ก็เป็นปัญหาด้านบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาพอสมควรนะครับ ยังมีเรื่องราวข่าวสารที่จะต้องพูดคุยกันอีกมากมายนะครับแต่เนื่องจากวันนี้ดึกพอสมควรก็พูดกันทักทายกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนถ้าหากว่ามีข่าวอะไรเร่งด่วนและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง ที่ชม คลิปทางช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ เป็นประจำก็จะนำมาเล่าให้ฟังทันทีครับค่ำคืนวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปนี้ครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ